ความรู้ทังเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ดแต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่ทผลิตแล้วแมสหรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะจักรยานสามล้อสะเทินน้ำ,สะ,นนำสะเทินบกนี่คุณตอบได้ทันที้งครั้ง,ง,งเ,นเนี่ยบเออจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทําไมคุณคิดว่าจะขายดีเพราะว่าน้ําท่วมบ่อยแล้วก็ถ้าน้าท่วมบ่อยแปลว่ามีนี้ถ้าน้าไม่ท่วมนี่ ขายไม่ได้ไไดเข็นน้ําได้เข็นน้าถังถังละสิบบาทได้ใ,ให้โอกาสผมด้ับความคิดถ้าในฝันคุณไม่มีจํากัดในเรื่องทุนเลยอะคุณจะทําอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ยอ่มียานเตินน้ําเทินบกเป็นยานเอกาวานโอ้โหมันคืออะไร,รกันแน่ครับเนี่ยยานเอกาวานคืออะไรก็คือมีเป็นยานพนาัเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้หม่ยถ้ว่าล้อรถล้ออะไรฮะล้อรถเหมือน เหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจโรสโคบในการสูบลมแล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อนั่นแหละเราก็มีไจโรสโคบเลี้ยงกับแต่่าคนข้าไอกเห็นแต่ล้อวิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแล้วก็มันมันจะสามารถลอยน้ำคือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างนัานข้างครึ่งหนึ่งข้าสำเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสำเร็จแล้วก็คือเราก็สามารถไปตรงที่มันไม่คืออาจไม่ไม่อาจน้ำท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ำท่วมธรรมดาเราก็สามารถที่จะไปตรงนั้้นไไดปททุกี่ มีน้ำก<ช>็ไปได้มีบกก็ไปได้<ช>ไปได้แล้วจะยังไงอ,อาจจะติดลมติดที่เลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถงังเพราะว่าตัวของเขามีร้อนร้อเดียวแล้วก็มีการเพ <ใจ S 1> ราพยายามกล้าถามไปนะนต้องอย่าลืมว่าเวลา<ช>ไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์นี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆต้องปล่อยเขาคิดนะใช่แล้วล่ะครับเพราะถ้าไม่มีใครกล้าคิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่นอนสวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการนักประดิษฐ์พันล้านครับนี่คือรายการที่จะบอกว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดสร้างสารรค์เป็นผู้ที่ช่างคิดช่างประดิษฐ์เป็นเวลาของท่านผู้ชมแล้วนะครับตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้สองทุ่มที่ WorkPo i n t TV เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีจานดาวเทียมนะถ้าเป็น psi ก็ช่องหมายเลขเจ็ดจานอื่นๆก็ต้องจูนวางดูว่าจะเป็นช่องใดๆนะครับ ดูได้นะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้นะครับนี่คือนักประดิษฐ์พันล้านครับมีความคิดดีๆดูนะครับว่าเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรมานําเสนอและพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้นะครับคุณพระคงวัสดีครับก่อนจะมาทำรายการนี้ผมจะเดินทางไปทั่วสาธารณพิตาเพื่อไปรวบรวมไปหาเอาได้แล้วว่านักประดิษฐ์ต่างๆที่มีของประดิษฐ์ที่ได้แลวว่าเห็นปุ๊บเนี่ย นี่มันเพชรในตมชัดๆถูกต้องเลยถ้าภาคกุ้งทำถูกแล้วคนไทยเรานี่นะเก่งเยอะแยะมากมายต้องได้รับการสนับสนุนโอเคอันนี้ภูมิใจนำเหนือเลยเพราะว่าชิ้นหน้นี่ต้องแบบต้องโดนจริงๆมาเขาคนนี้ครับจบมาจากวิศวะเครื่องกลโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้มีไอเดียแล้วมีไอเดียแล้วเดินเข้าคณะต้องเดินเบาๆนะฮะทำไมอะระวังเครื่องตื่นเครื่องกลนอยู่นี่แหครับผมีไอเดียยังมีความตลกด้วยเขาให้ดูไว ประดิ์มากแต่เวลาคือเขาจะใส่หน้ากากนะคบพี่ตาครับี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยเข่ใน่าการของจริงนะรายการของจริงนะมถามเขาแล้วว่าทําไมไม่ถอดใส่จะใส่ทําไมเขาบอกว่าผมต้องใส่งงใช่ไหมครับงงมากผมก็งงทั้งนั้นไปพบกับเขากันเลย โอ,โโอโแค่เปิดประเดิมเริ่มต้นที่บันแล้วนะครับคุณผู้ชมนักประดิษฐ์คนนี้เขาใช้ชื่อว่า Innovation Man ครับ <c oughs> โอ้โหแล้วดูสิ่งประดิษฐ์ของเขาสิครับดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ไฮเทคแตกต่างที่เราเคยเห็นแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณ Innovation Man คนนี้จะฝ่าด่านกรรมการสุโดโหดเพื่อเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้หรือไม่เดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมแต่ว่าขณะนี้รายการของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนี่คือสิ่งประดิษฐ์นี่คือความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นเรามาช่วยกันต่อย,ยอดให้เขาเป็นนักประดิษฐ์พันล้านให้ได้คุณอุย้ยถานการณ์จริงด้วยผมเป็น i n โนเว t i o n man ก็คือเป็นซูปเปอร์ฮีโร่ที่ <S <S ชอบ innovation อนี่ไงถ้าเก<ม>ิดเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาไม่มีทางคิดเรื่องนี้ได้หรอกต้องปล่อยเขาไปก่อนโอ้โหแล้วปล่อยไม่ได้จริงเหรอ เมื่อกี้ที่พูดไปทุกอย่างขอคืนได้ไหมนะต้องฟังเขาด้วยต้องฟังเขาด้วยอย่างนี้ครับใครที่มีสิ่งประดิษฐ์ก็แล้วแต่แต่คุณยังต้องมาสาธิตมานําเสนอในรายการของเราผ่านกรรมการของผมสองท่านมีกรรมการมีกรรมการไม่ใช่คุณเองไม่ได้แล้วจะมีการตรวจสอบกรรมการสองท่านมีดีกรีในครัง้งนี้ตรวจสอบมีคุณภาพค่ะถ้ากรรมการเห็นงานของคุณแล้วซื้อทั้งคู่คุณจะมีโอกาสกลายเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้อเอาละครับกรรมการสองท่านของผมครับเชิญเลยครับ ทะะ่านนาที่เดินนำมานี่นะครับเจ้าประจำของผมเลยนะครับก็ตั้งแต่ s อสเมีแตกอาจารย์ธนชัพชัยตะกุลชยัยอีกหนึ่งท่านท่านผู้นี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายถือว่ามีประสบการณ์โดยตรงเห็นสินค้าเห็นอุปกรณ์เห็นสมุนถือมาทั่วทั้งโลกเลยนะครับประทานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีไดเรกจำกัดน,นะครับคุณทรงพลนะครับชันมาติกิจครา อย่างพี่สรงพลน,นี่ผมดูแล้วโอเคทีวีเดเร็กดูมาตลอดแต่หนึ่งท่านนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาเลยพี่ตามันม,มีคดีกันมาตั้งนานแล้วล่ะมีอดีตกันมาก่อนน่ะกรรมการสองท่านจะต้องซื้อทั้งคู่เพราะฉะนั้นอา้าขายของกันเลยดีกว่า innovation man โอ้โหมันทันสมัยนี่แบบไม่อยากจะคุยมันชื่อเรียกว่าอะไรครับพี่ติ๋มบดีนะครับผมสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าครับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าหรือเรียกว่าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อครับอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวคุณภาคุง สเก็ตบอร์ดปกติเนี่ยมันต้องมีเหงื่อออกนะแล้วนี่เนี่ยเนี่ยใช่ใช่อย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนั่นคือสมัยก่อนวันไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนก่อนสมัยก่อนครับผมนี่เด็กเก็ตเลยเมื่อก่อนขายอยู่พันคุดนะครับผมพกสเก็ตมาปึ๊บวางปึ๊บเหยียบเหยือปึ๊บ่ายปื๊ดปื๊ดปื๊ดสี่ห้าทีเท่านั้นแหละครับผมกไรขึ้นฮิปฮอประเลยผมเหนื่อยไอ้สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเนี่ยมาเริ่มคิดตรงที่ว่าหนึ่งอยากได้ยานพานะที่ไม่มีที่จับ สองท้าทายตรงที่ว่าเราเลี้ยวเร่งเบรกอยู่ที่ไหนเราทําได้ทั้งหมดไหมแล้วก็สเก็ตบอร์ดเนี่ยจะยืนข้างๆเหมือนปูเวลาเราตกเลยนะเหมือนเลยนะเหมือนปูเหมือนปูเวลาปูเดินครับปูเดินออกข้างนี้ครับปูเดินนี้ก็คือเวลาเวลาเวลายืนเนี่ยจะยืนท่านี้เวลาตกก็คือยังมีขาที่ เหมือนปูลงเดินลงคูนาเขาจะไม่ดีหรือไม่ดีดีกว่าครับแหมมันต้องดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชมดูครับนี่คือสเก็ตบอร์ดแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นกันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆให้เมื่อยกันเล่นๆครับแต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดของคุณ Innovation Man แล้วล่ะก็มันจะสบายกว่าเท่กว่าแบบนี้นั่นเองครับเรียกได้ว่ามัางคับก็ง่ายแถมคุณจะไม่ต้องเสียงเงืออีกต่อไป โอ้โหเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับสุดยอดการใช้งานของเขามันคือ,อยังไงเป็นไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าไฟอะไรที่ไหนยังไงเป็นไฟแบตเตอรี่12โวลต์2ลูกก็มีตัวอะแดปเตอร์ไปชาร์จอีกทีหนึ่งทา้<ป>ก็มีตัวเ,เสียบแจ็ชาร์จไหนฮะเป็นอะแดปเตอร์อยู่ตรงเดี๋ยวเดียก็เปิดก่อนเสียบได้เลยใช่ไหมครับโอ้นี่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 ในรถจักรยานไฟฟ้าอนนี้เปิดปิดครับอันนี้เปิดปิดอ แล้วก็มีระบบแบ่งล้ออัตโนมัติก็คือเป็นตลับฟรีดิฟเฟอเรนเชียลเกียร์อะไรนะครับอะไรนะครับตลับฟรีสองล้อหลังฮะับให้สับสับสายเกียมาเยอะดิฟเฟอเรนเชียลเกียร์ดิฟเฟอเรนเชียลเกียร์แปลว่าอะไรครับอัตราทดของการจับกลการหมุนครับของมอเตอร์ครับพี่ทรงผลเข้าใจถูกแล้วครับผมอาจารย์อาจารย์ช้าไปนะครับผมผมไม่ได้ไม่เกิดของนกับรถนี่เวลาเขาทำงานนะโอ้โหมันก็เบรกทำงานเบรกพร้อมกันทั้งสองล้อหลังอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหันหน้าหันหน้าหันหน้าออกหันหน้าออกหมุนหมุนหน้าออกไหนก็การทำงานนะฮะเมื่เราจะเริ่มเริ่มทำงานตัวนี้คือเร่งอ๋อตัวนี้คือเบ็ดมัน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 มีลักษณะเหมือน acting ไปในตัวก็คือเบ็ดอ๋อคือถ้าไม่เบ็ดท่าเนี้ยมันจะไม่เบ็ดจริงมันต้องพูดซื้อไปใหม่ ือเบกไม่อยู่ครับเพราะไม่มีมือแบบนี้ต้องมีมือนะครับมันถึงจะเบกอยู่นะครับผมขายให้เต็มที่นะการต้องซื้อคุณทั้งสองท่านนะระบบเลี้ยวเป็นแบบรถยนต์เป็นมุมแคมเบอร์มีทอินทรอวระบบเลี้ยวคือใช้เทมหนักใช่ไหมครับเทมหนักนี้ครับนี่เทนี้มาเลี้ยวซ้ายเทนี้เลี้ยวขวาเรามาดูวิธีบังคับเจ้าสเก็ตบอร์ดปลอดเหนือกันแบบชัดๆอีกครั้งครับเพียงแค่หมุนเท้าไปข้างหน้าก็จะเท่ากับการเร่งเครื่องนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณอยากเลี้ยวก็แค่ถ่ายเทน้ำหนักไปทางซ้ายหรือทางขวาแค่นี้ก็จะเลี้ยวได้อย่างง่ายได้ครับและสุดท้ายระบบเบรกก็เจียงจริงๆครับเพียงแค่หมุนเท้าคืนกลับเข้าหาตัวก็จะเบรกได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับอันนี้นะที่เขามานี่นะเขาขายไปแล้วด้วยนะทำจริงๆแลมีผู้ซื้อกไปแล้วนะหลังชาติก็ซื้อกันแล้วนะเอาอยัางไงลองสาธิตกันดูไหมครับผมท่าที่จะเล่นทั้งหมดสามหน้ามีท่ายืน เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่านะอาจารย์เอาเลยนะเขียนเลยครับเอามามาเอามามามาอย่าให้เสียชื่อนะเฮ้ยอ่าเอาแล้วก็เวลายกมาก็คือยกแบบนี้เท่านั้เห็นไหมครับยกง่ายครับน้ำหนักเบาครับยกขึ้ตัวสะดวกนะครับผมโอ้โหเขื่อนตัวง่ายมากเจ้าท่าที่หนึ่งก็คือท่ายืนนี่ท่าหนึ่งนี่ต้องบอมือไม่กางได้ไหมยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่หมกคู่ควรกับเสก่อนนี้นี่ท่าหนึ่งแล้วก็เร่ง เรีงที่เท้าหมุนที่เท้านี่ไม่ต้องเอาขาลงเลยเหรอเนี่ยไม่เอาลงอ่ะไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องถ่ายครับเห็นไหมครับมันบังสับมันลุกเกิน่ะโอ้โหแบกแบกแบกโอ้เ็ยด้วยไม่มีขาลงเลยเหรอไม่มีต้องถ่ายเฉยๆที่ต้องเลยเหรอออกไหล่ตาไม่มีเงาออกไม่มีเงื่อออกเฮ้ยใช้ได้เนี่ยโอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ ต่อท่าสองท่าสองท่าสองเลยคุณอินโนเวชั่นแมนท่าอะไรครับอันนี้เป็นท่าเด็กๆครับท่าเด็กๆนั่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณแบบนี้ครับดูสิครับอาจารย์อาจารย์ดูครับสุดยอดสุดยอดอาจารย์ดูครับนั่นเรียกอะไรท่านี้ไม่เท่เลยอะท่าเพกได้อีกอ่าสองท่าสองแล้วท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นฮะับท่าวัยรุ่น ไปนอนเล่นครับแงกิ้งดูครับท่าแพ็งกิ้งไปแล้วครับเรียบร้อยอินโนเวชันแมนไปได้จริงๆถ้ท่าสุดท้ายนี้ต้องบอกว่าท่าอินโนเวชันแมนจริงๆครับผมนีครับมีครับสุดยอดครับเบ๊กบ๊กโอ้โหท่าที่สามนี่เอาใจผมเลยครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนแพงกิ้งเล่นสเกตบอร์ดแต่ตอนนี้ ชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะถอยหลังยังไงครับถอยหลังไม่มีมีตวัดกลับมีมีถอยหลังหรือม่ตวัดกลับว่ายังไงยังไงตวัดกลับฟลิปป่ะฟลิปป์ะโอ้ถามจริงโอ้โหไม่ไงเราสุดยอดมากไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรคุณอินโนเวชันแมก็จะบอกว่านี่คือสิ่งที่อย่าให้เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งตกใจเลยครับ พี่เขากำลังโชว์ท่าที่ควรระวังให้ดูเพราะฉะนั้นอย่าลอกเลรียนแบบเด็ดขาดแล้วถ้าสั่งตอนนี้นะครับแถมสติกเกอร์ Innovation Man เวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับผมกดเกีงใจเจ้าของหน่อยเดียเ้ยวเลยการเล่นเนี่ยง่ายหรือยากอย่างอย่างคนมือใหม่เนี่ยแล้วไม่ร <neither> ู้เรื่องเนี่ยเขาจะทำได้ไหมได้ครับง่ายเลยปะง่ายครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่าไม่รุนขนาดนี้ได้เลรายการนะต้องรักษาชีพไว้ให้ดีนะคุณเอาลงไปตั้งเลยครับผม โอ้โหน้ำหนักเบามากครับโอ้โหเบาจนไม่อยากยกต่อเลยอะขออีสอนทีสอนขอขวากี้นสครับลูกค้าข้าก้ายอ้เร่งหมุนหมุนเฮ้ยไปจริงเนี่ยเฮ้ยไปไปกับไม่ได้ไรับไม่ได้ ว่าว่าทำไมท่าเบสต้องเป็นท่านี้ทำไมโอ้ยท้าไม่กางมือล้มแต่โค้งที่แล้วแล้วครับผมมายืนอย่างนี้ไปแล้วมันก็แน่อยู่แล้วครับพี่ภาคุ้งนี่เขาก็ต้องกางแขนเพื่อรักษาการทรงตัวไว้ไม่ให้ล้มนั่นเองยากอะอาจารย์ว่ายากนะครับยากอาจารย์ลองเล่นดูครับไม่ยากอะไม่ยากสยเอาเลครเยเดี๋ยวยังไงอะคุณต้องรักษา ทีวิทอาารยผมเนีนะเบ็กหมุนกลับครับเด็กเข้าตัวเร่งไป้างหน้าเรลงไป้างหน้าส่วนท่าไม่ต้องสอนครับดย๋ยงมาเองครับ๋ยวท่ามาเองเอาละเอาบอกบอกบอก็หมุนค่อยๆเร่งไมาแล้วท่ามาแล้วาาแล้วทาาีรไ้ท่าลังไไปไปโอ๊ยใจหายไม่ไม่ได้กลุ่มเป้าหมายคุสมบร์้านไหนร่อยร่อยอาคุณต้องรณ์ด้วยเหรอ เอาเอาเอาตัวตัวเลี้ยวตั้งหักฮะตัวเร่งตั้งหักโอ้ตอดได้แล้วปอดได้แล้วเบียร์มาครับเหยียบส้นเท้าครับเหยียบส้นเท้าครับอ่าเหยียบส้นเท้าครับส้นเท้าครับเบียร์ยังไงเบร์ยังไงเบยร์ยังไงวคนงแก้ว ที่เหยียบปุ๊บรอยยิ้มเกิดขึ้นครับพี่ตาความชื่นชอบความชื่นชมไม่หยุดโอ้โหว่าใครก็เล่นได้ทั้งนั้นครับผมว่าเจ้าสเก็ตบอร์ดของพี่อินโนเวชันแมนนี่มนุ้นจะเป็นนักะดิษฐ์คันล้านแล้วล่ะครับ เเท่่่าไหรนียตอนนี้มันมีการขายไปแล้วใช่ไหมขายในไทยอยู่ประมาณหมื่นเก้าขายในอีเบย์ด้วยเว็บไซต์อีเบย์กับเว็บไซต์ออลีบาบาขายดีไหมเดือนละสองคันนี่ไงเดี๋ยวตอนนี้ขายไปกี่คันแล้วร้อยกว่าคันโอ้โหโอ้โหแม่เจ้าที่เขาขายไปได้ร้อยกว่าคันแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับ ขายมากี่ปีแล้วครับร้อยกวายมาตั้งแต่ตอนอายุ25ตอนนี้เท่าไหร่นะฮะโอ้โห90กว่าปีแล้วนี่สามสิบสามแปดแปดปีขายพี่เท่าไหร่นะร้อยกว่าคันร้อยกว่าคันเองอาจารย์ครับสิ้นเดือนนี้จะมีการชุมนุม สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่เขาใหญ่นะครับผมจะเล่นตักกรุงเทพไปเลยนะครับผมในการในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ในการชาร์จไฟตัวนี้ชาร์จประมาณสองชั่วโมงครับเพราะว่าเป็นแบตวิกเไนออนและไม้ได้อีกกี่นาทีใช้หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่คุณวิ่งได้กี่กิโลครับครับก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลเจ็ดถึงสิบอ๋อเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบแล้วที่เหลือก็แบกกลับมาได้ไงฮะที่เหลือก็ต้องจ้างมออเตร์ไซค์มาแล้วจานมอเตอร์ไซค์ไปบ้านที่อาจารย์หมดตรงนั้นพี่จานก็ไปไหว้เขาขอเขาไปชาร์จหน่อยโอ๊ยคำถามนี้ดีเนาะถ้าเกิดมันไปถึงสิบกิโลแล้วมันมันไฟมันหมดอ่ะก็ต้องไปชาร์จอีกบ้านหนึ่งคิดเขาอยู่เลยอาจารย์มีทางแก้ครับอาจารย์มีความนักต่อกัน แล้วไงสั่งลวดลายสีสันต่างๆนี่ลวดลายอยู่ที่ผมพแทนเมดทั้งหมดใช้มือถ<ม>อแทนเมดหมดเลยตัวนี้ใช้ะตะไบาทางเลือล่อยฉลุไม่ใช้ CNC. สีรับน้ำหนักได้250กิโลให้การตัวใหญ่ใ,ญใช้ได้แล้วก็ตัวเท้าเนี่ยขยับได้ถ้าอ,อเมริกันหรือยุโรปเขาเท้าใหญ่ก็อบอกสเปคไหตัวนี้ขานคลายนอดออกคลายได้อ๋อให้เขาปรับได้นี่มีร่องให้ปรับมาเนี่ยเข้ากับเท้าพอดีนะปรับได้ตามถ้าเป็นเด็กเล่นก็เท้าขยับเข้ามา แต่ว่าระบบระบบในการดูแลรักษาก็ค่อนข้างจะไม่ง่ายนะครับแต่วงี้ถ้าจะใช้ล้อใช่ไหมฮะดูแลรักษาไ้คุณใช้ล้อที่มีลมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแล้วการเติมลมอย่างนี้เนี่ยคือด้วยจุดแบบนี้ถูกไหมครับลักษณะด้านข้างก็คือกดลมเข้าไปด้านข้างแล้วก็ใช้สูบ อ๋อต้องสูบลมด้วยเรอนี่ยทำไมต้องใช้ร้อแบบเติมลมเพราะอะไรฮะก็คือพื้นผิววัสดุที่ขูุขาหรือว่าเนินที่ต่างระดับเขาก็จะไปได้ไปได้โอ้นี่คิดทุกอย่างเลยนะเนี่ยคิดเพื่อผู้บริโภคเลยครับราคาของคนไทยราคาเท่าไหร่ครั้งนี้นะฮะหมื่นเก้าครับราคาของต่างชาติอะสี่หมื่้าค่าขนส่งด้วยค่าคนละราคานะฮะ นี่ไปจดลิขสิทธิ์อะไรมาหรือยังครับจดสิทธิบัตรมาจดสิทธิบัตรมาสัญญาณครับดูโลโก้สิครับทำไมคุณมีปัญหาอะไรอนี้ใครจะทับโลโก้นี่ยากเลยอ่ะเป็อะไรกันบ้างวะเนี่ยเฮ้ยเป็นฟ้าผ่าลงมาเลยอ่ะผมไดกว่ากดจุดด้วยนี่เทีวเยอะมากเลยอ่ะคุณรู้กดจุดไหมเอาทุกอย่างเลยเลยมเนี่ยที่ห้ากุ้งดูตรงนี้ง่ายกว่าตรงนี้จะชัดเจนมากก็คือฟ้าฟ้าผ่าลงมาเป็นบวกกับลบแล้วก็เป็นสัญญาณดิจิตอลสัญญาณดิจิตอลเอาทุกอย่างจริงด้านด้านนอกจะเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กดูดแม่เหล็กครับนี่มันเดูยด้านหลังนี่ดูดกับโซ่ที่มีเฟืองนะเกี่ยวเรื่องของฟ้าแล้วนี่คือสัญญาณหัวใจบอกบอกถึงความรักที่มีในอุปกรณ์ของเราต้องเลยครับอาจารย์คือคืออันนี้มันเหมือนกับเกียร์ออโต้ถ้าเราขับจริงๆเราก็ต้องแบบเกียร์ธรรมดาอาจารย์ยังเข้าใจอุปกรณ์ชนิดไม่ถ่องแท้ครับการถูพูดแบบนี้คุณเข้าใจเลยครับนี่ขับเบ้นแบบโปโกลนี่เยอะมากเลยนะันี่เยอะมากเลยนะครับก็คือมันจะดูลักษณะเท่ๆยืนไม่ต้องเร่ง ถ้าคนชอบสไตล์นี้เขาจะชอบคือดีไซน์ท่าได้ตลอดเวลาใช่ครับก็เปลี่ยนท่าได้ด้วยเลยเจอรถพ่วงเรื่อยต่างๆก็กระโดดนอนลงแล้วก็ลอดไปเลยกระพุงเลยครกะตดดไปได้เอเม่อกี้นี้ผมจะเด็กไม่ได้เจอรถพ่วงเลยครับผมเจอรถพ่วงก็นอนรอดเลยครับสเก็ตบอร์ดของจริงจะได้อารมณ์มากกว่านั้นไหมครับถ้าผมจะซื้อสเก็ตบอร์ดสักอันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะสนุกกว่าในแง่ของการไม่มีเครื่องยนต์อ้าวคุณทรงพลนี่มองตรงกันข้ามเลยครับ ว่าสเก็ตบอร์ดทั่วไปมันน่าจะเล่นสนุกกว่านี้หรือเปล่าก็ตรงนี้มันก็จะให้อีกลักษณะหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งมันยืนแล้วก็เลี้ยวโชว์พาวพอถึงกระดานตั้งแล้วไปผมว่ามันเหมือนกับโผอาจา้า์ให้กำลังใจขอ้กำลังใจขอกำลังใจไว้ผัวจ้างไม่เข้าใจเหรอครับผมคิดว่าแบบ ถ้าสเก็ตถ้าสเก็ตบอร์ดเนี่ยแบบแล้วแล้วใช้เครื่องเนี่ยดูมันไม่แมนอ่ะเช้าเช้าอะอาจารย์อยู่ในหมู่บ้านของอาจารย์อะแล้วอาจารย์จะไปซื้อต้องคู่บักซอยอ่ะมันจะขยานไปก็ดูแบบธรรมดาเลยักยานไปอย่างเงี้ยเราคิดจิ้งพักปะกลับมาเรียกนั่นก่อนจะคิดมุมอาจารย์หรอต้องคิดมุมภาพกุ้งเนี่ยอย่าไปคิดถึงวัยอย่างพวกเราไม่ได้นะมันต้องเป็นอาจารย์ถูกต้องถูกต้อง อาโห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 จ,จารย์ครับอย่าไปมองมุมเดียวครับบางทีสเก็ตบอร์ดของพี่เขาอาจจะไปโดนใจกลุ่มวัยรุ่นขาโจก็เป็นได้ครับมาแบ่งข้างกับเขาที่ค,คุณภาคุงแยกกันทางด้านนี้เพื่อจะได้ของการซักถามท้ายสุดในช่วงท้ายก่อนที่จะดูแล้วก็ลงคะแนนว่าจะซื้อไม่ซื้อเอาให้ได้คุณจะมีอะไรพูดที่จะเอา <c oughs> ใจกรรมาการมาซื้องานคุณให้ได้มีอะไรตรงไหนที่คุณจะขายอีกเชิญเลยแล้วก็รุ่นสูงสุดในชีวิตที่จะทําก็คือสเก็ตบอร์ดบินได้ เพื่อเพื่อเพื่อแสดงหนังเพื่อเพื่อเพื่อเป็นตัวตนที่ว่าเราทําได้ตัวตนของใคร innovation man ตัวตนของคุณคืออะไร innovation man ก็คือทําสิ่งที่เหมือนในหนันง back to the future เนี่ย<ะ>เขาเขาทำเครืร่องอ k อ t สเก็ตบอลินได้แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องจริง<ะ>แต่ผมจะทําให้เป็นเรื่องจริงเพื่อเพื่อเอาชนะแรงที่ดึงดูดของโลกแสดงว่าคุณเป็นนักประดิษฐ์เพื่อนักประดิษฐ์ไม่ใช่นักประดิษฐ์เพื่อพาณิชยกรรม ก็ม mm. <le> ีในเชิงพณิธ์ด้วยครับเฉพาะคนที่ชอบแนวของเราทำไมต้องเป็นสเก็ตบอร์ดครับถ้างั้นคำถามนี้ผมก็อยากรู้ด้วยคนครับว่าทำไมถึงต้องเป็นสเก็ตบอร์ดเพียงอย่างเดียวครับโอ้โหนี่มันเลยเอะไรต้องเป็นสเก็ตบอร์ดทำไมไม่เป็นลูกพลลมแล้วก็เป็นมันมีอะไรสังใจมันมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจมันืีลักษณะที่มันเท่มีไลฟ์สไตล์แบบดูแล้วมันสง่าใครคือคนที่จะเป็นผู้ซื้อหลักของคุณ พวกเล่นวิทยุบังคับเล่นฮอเล่นเล่นฮออยู่เขาก็อาจจะบังคับบนสเก็ตบอร์ดแล้วเวลาฮอตกเขาก็ไปเ๋อต้องเหนื่อยไปเก็บฮอไงพวกเล่นแบบฮอบังคับยื้อครับจ่าเวลาไกลๆลมพัดเนี่ยต้องเดินไปเก็บเหนื่อยไงซื้อตัวนี้เป็นตัวหนึ่งจบเลยมาเหนื่อยไกลตัวนี้ทีนเลยจริงๆในท่าเบรกเนี่ยนะครับ การที่คุณการที่คุณใช้วิธีดึงขากลับเนี่ยผมว่าถ้ามาด้วยความเร็วเพียงพอเนี่ยโมเมนตัมอย่างนั้นเนี่ยนะครับกับแรงบวกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแอคเซสเซเรตมันจะทําให้ตัวเราต้องขยับไปข้างหน้ารจริงๆควรจะทํากลับกันนะครับเวลาเร่งอ่ะดึงเข้าตัวนะครับแล้วเวลาเบรกออกเพราะนั้นขามคุณจะมีชิปกดได้อีกทีหนึ่งในการที่จะคอยพยุงตัวไว้ไม่ให้มัน มันล้มเวลาที่มันมาเร็วๆมากๆโอ้โหประเด็นนี้น่าสนใจสุดๆครับคุณทรงพลแกทักมาว่าทําไมไม่สลับการบังคับระหว่างการเร่งกับเบรกโดยเฉพาะการเบรกที่ควรจะหมุนเท้าออกไปข้างหน้าเพราะมันคือปฏิกิริยาตอบสนองของคนเราเวลาตกใจอื ừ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 , ผมว่าเป็นประเด็นที่คุณอินโนเวชั่นน่าจะเก็บกลับไปคิดนะครับ,ม,รบมีข้อต้เถียงไหมครับทำไมเราต้องทำกลับแบบนั้นครับ <laughs> ก็ตัวเสียงก็คือ,อตัวของของผมเนี่ยลักษณะการเบรคก็คือตกใจมันจะทําให้เราหมุนข้อเท้าอ๋อเอาส้นเท้าข้อเท้าที่เราแข็งกว่าเนี่ยเราจะบิดได้เต็มแรงพอพอพอขึ้นเราก็จะบิดปลายเท้าได,ได,ได้ได้เต็มแรงกว่าถามค,ค,คุณก่อนว่าวันนี้คุณเห็นใครเล่นสเก็ตบอร์ดไหมตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ยด้วยส่วนใหญ่ในในประเทศไทยจะไม่ค่อยมีครับเพราะฉะนั้นกลุ่มมันก็จะเล็กยิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่คุณทาสเก็ตบอร์ดขึ้นมาเป็นมอเตอร์เนี่ยมันก็จะยิ่ง แคบลงไปอีก <c oughs> สมมติว่านคนเล่นสเกตบอร์ดเล็กอยู่แล้ว <c oughs> นะครับร้านขายสเก็ตบอร์ดเนี่ยคุณนับได้เลยว่ามีกี่ร้านนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มมันก็จะเล็กลงไป, <c oughs> ไปเป็นไปได้ไหมโ <c oughs> ดยส่วนใหญ่ <c oughs> เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเลยจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกธุรกิจให้เช่าตามชายหาดด้วยนี่ไง ตามใช้หาดต่อยเช่าไงครับอาจารมออกมาหมายถึงว่าหาดทรายนี่คุณเอาสเก็ตบอร์ดเล่นในหาดทรายเหรอฮะใช่แต่มันจะไปเลยครับมีตัวมีรุ่นออฟโรดฮะออฟโรดร้อนแบบเป็นดอกเลยหดมันมีถนนหรือเปล่จริงมีถนนบมันมันจะไปไม่ได้ไปวิ่งทรายเได้ถ้าคุณใช้ความรู้ทางเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ดแต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่ผลิตแล้วแมสหรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะ จักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกนี่คุณตอบได้ทันทีทุกครั้งเลยนะเนี่ยจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทําไมคุณคิดว่าจะขายดีเพราะว่าน้ําท่วมบ่อยแล้วก็ถ้าน้ําท่วมบ่อยแปลว่ามีนี้ท้าน้ําไม่ท่วมนี่ขายไม่ได้ขายไม่ได้เข็นน้ําได้เข็นน้ําถังถังละสิบบาทได้ให้โอกาสผมสำหรับความคิดถ้าในฝันคุณไม่มีจํากัดในเรื่องทุนเลยอ่ะคุณจะทําอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ยมียานสะเทินน้ำสะเทินบกเป็นยานเอกวัน โอ้มันคืออะไร,รกันแน่ครับเนี่ยยานเอกวานคืออะไรก็คือมีเป็นยานพนะเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้ไม่ไมว่าล้อรถ<ด>ล,ล้ออะไรฮะล้อแล้วเ,เหมือนเหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจรโรสโคปในการสูงแล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อน,นั่นแหละอ่าเราก็มีไจรโรสโคปเลี้ยงกับแต่วาคนเขานอกเห็นแต่ล้อวิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแล้วก็มันมันจะสามารถลอยน้ำก็คือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างด้านข้างครึ่งหนึ่งถ้าสำเร็จแล้วอคื เราก็สามารถไปตรงที่มันไม่คืออาจไม่ไม่อาจน้ําท่วมรกก็ได้อาจจะเป็นน้ําท่วมธรรมดาเราก็สามารถที่จะไปตรงนั้นได้ไปได้ทุกที่มีน้ําก็ไปได้มีบกก็ไปได้ครับไปได้แล้วจะยังไงอ,อาจจะติดลมติดี่เลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถังเพราะว่าตัวของเขามีล้อล้อเดียวแล้วก็มีการผมก็พยายามกล้าถามไปนะต้องอย่าลืมว่าเวลาไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์ี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆต้องไปเขาคิดนะใช่แล้วล่ะครับ เพราะถ้าไม่มีใครกล้าคิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบน,นี้แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูสรุปจุดเด่นของเจ้าสเก็ตบอร์ดบอดเงือนกันอีกครั้งนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะตัวจริงๆ